เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Dungeon Nightmare ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกม อะไรไม่รู้ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าจะเป็นตัว demo นะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นเวอร์ชันเสียตังค์ แต่ผมยังไม่มีเงินซื้อนะครับ ก็เลยว่า ลองเล่นตัว demo ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบจริงๆ ก็อาจจะเอาตัวเต็มมาเล่นเนาะ อันนี้เป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เราก็มาลองเล่นกันดูดีกว่า อันนี้เป็น คืนที่หนึ่งเหรอ มี map นะครับ อู้ map ค่อนข้างที่จะกว้างนะ โอเค เฮ้ย ใครอะแล้วเราทำอะไรได้ เขาไม่ฆ่าเราใช่ไหม เราเก็บใบแล้วไม่รู้สีเหลืองมานะครับ ผมทำอะไรกับมันได้อะ เฮ้ย หึ หรือว่าใช่ผมที่ผมคิดไหม ถ้าผมหันหลัง เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย จะเปิดประตู เปิดประตูเออ นี่เสียงแมงวันแมงหวี่อะไรก็ไม่รู้ มันมันเกมมันมืดไปไหมอะ หรือเขามีไฟฉายให้เก็บวะ แล้วตอนแรกผมไม่รู้หรือเปล่า ฮะ ผมบอกว่าผมหนีดีกว่า เฮ้ย มัมมี่ มัมมี่ ใช่ไหมเนี่ย ตัวอะไรสักอย่าง มัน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 สภาพร่างกายเป็นงั้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาทางตัน ทางตันแล้ว โอ้โห โอ้นี่คือเสียงทรมาน ตายเลยครับ ไม่มีอะไรเลย เนี่ยโครงกระดูกอีกแล้ว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดกล่องนี้ก่อนนะ ใบสีเหลืองอีกแล้ว ผมว่าใบสีเหลืองเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่เลย นี่เสียงหัวใจเต้นอ่ะ ป้าป้า เหี้ย ไอตัวเหี้ยนี่อีกแล้ว เสียงกรี๊ดนี่ผมรู้ละ เสียงอะไร แล้วผมหนีมันได้ไหม อะไรอ่ะ คือผมโดนมันฆ่าเหรอ คือผมหนีไม่ได้แล้วใช่ไหม ตายอีกละ เอ่อ มีใครอยู่ไหมครับ เมื่อไหร่หัวใจจะเลิกหยุดเต้นสักทีวะ หรือว่าหัวใจหยุดเต้นมันก็ตาย ไม่ใช่ละ มันเต้นดังแปลกๆอ่ะ น่ะ น่ะ มีใครเดินตามปะวะ เอ่อ สวัสดีครับ อันนี้เปิดได้ไหม เปิดปิดอ่ะ เมื่อกี้เห็นไหมทุกคน มัมมี่อ่ะ อ้ายเหี้ยมันเจอเราแล้ว มันเจอแล้วทำไง มันเจอเราแล้วเราทำยังไง มันหนีได้ไหม แล้วอ่ะ one shot kill ไปโดนมันทีนึงคือตายเลยนะครับ โอเคเนาะ ผมว่าเดี๋ยวผมไปศึกษาวิธีเล่นเพิ่มเติมดีกว่า แล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะมาเล่นต่อในคลิปนี้หรือว่าจะเลื่อนไปคลิปหน้านะครับ เพราะว่าดูแล้วต้องศึกษาอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คือเล่นมาเนี่ยเหมือนไม่ไม่ไปไหนเลยนะครับ เจออะไรก็ไม่รู้สักอย่างเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับ ไม่รู้อาจจะเป็นคลิปหน้าหรือว่าต่อจากช่วงนี้เนาะ เออเดี๋ยวผมไปไปดูวิธีการเล่นมาก่อน โอเคครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมไปหาข้อมูลของเกมนี้มานะครับ ก็ได้รับรู้วิธีการผ่านได้ค่อนข้างจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็พอรู้แล้วว่าตัวไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ผมติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ผมไม่รู้ว่าเราจะต้องไปเก็บ artifact หรือชิ้นส่วนอะไรสักอย่างนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องเก็บกี่อันให้ครบอะไรหรือเปล่านะครับ ถึงจะสามารถออกไปจากบันไดได้ เพราะว่าตอนแรกผมได้เข้าไปที่บันไดแล้วนะครับ แต่ว่ามันขึ้นไปไม่ได้อะทุกคน เหมือนของมันยังไม่ครบอะเราก็จะมาลองดูกันอีกรอบนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ไอตัวไอเกมเนี้ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวผี ตัวที่เป็นผีเนี่ยมันทำอะไรเราไม่ได้ครับ ซึ่งเป็นตัวที่ง่ายที่สุด เพราะมันไม่ฆ่าเรา ตัวต่อไปก็คือตัวอะไรนะ ตัวโครงกระดูก โครงกระดูกเนี่ยน่ากลัวนะครับ เพราะว่าถ้าเราหันหลังให้มันเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะมาฆ่าเราได้ เราต้องหันหน้าให้มันเนาะ แล้วมันก็จะอยู่นิ่ง ตัวต่อไปนะครับก็คือตัวรูปภาพ ตัวรูปภาพเนี่ยเป็นตัวที่เราแค่ไม่ต้องมองมันแค่นั้นนะครับ อย่ามองมันนาน ถ้ามองมันนานมันก็อาจจะฆ่าเรานะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะ ที่ผมคิดว่าโหดที่สุดในเกมนั่นคือตัวมัมมี่นะครับ ตัวมัมมี่ที่มันมีเสียงกรีดร้องร้องนั่นแหละ คือมันจะไล่ตามเราทั้งเกมนะครับ ถ้ามันเห็นเรา ซึ่งวิธีการก็คือเราต้องหลบหนีให้มันหาไม่ให้หาเราเจอเนาะ โอเค เราก็ไปเริ่มเล่นกันเลย ซึ่งเกมนี้นะครับ เราต้องคอยหมั่นดูแมปตลอดนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราผ่านทางไหนไปแล้วบ้าง เออผมโง่เองเนาะ จริงๆเราสามารถเปิดไฟตรงนี้ได้ครับ เราสามารถเก็บไฟระหว่างทางได้นั่นเองเนาะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรคือการไฟดับ ผมไม่มั่นใจนะครับ เป็นผลมาจากรูปหรือเปล่า แมปนะครับ ให้เราตายหลายๆรอบเนี่ย มันก็จะ random map ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะตายในเกมหรือว่าผ่านด่านไปเนี่ย map ก็จะ random อยู่ตลอดเวลานะครับ คุณไม่มีทางมานั่งจำ map ในทุกๆรอบเนาะ ผมกลัวมัมมี่ที่สุดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรอันตรายเท่ากับมัมมี่นะครับ เกมนี้ อย่าพึ่งนะมึงนะอย่า อย่าพึ่งนะ เปิดประตูแป๊บนึงนะ ทางมันมืดนะครับ ผมเดินวนไปวนมาแล้วเนี่ย โอเค ผมต้องกลับทางเดิม อาจจะไม่ผ่านนะครับ เพราะผมคิดว่ามันค่อนข้างยากพอสมควรเลย ทางขวาป่ะ ไป ไป หนี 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 หนีทางไหนก็ได้นะครับ ผมเชื่อว่ามันตามหลังผมอยู่ หนีไปทางไหนก็ได้ อย่าหนีไปเจอทางตันนะ เสียงมันเริ่มเงียบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนนะครับว่า ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมต้องเดินออกมานะ ประตู ประตูอะไรวะ นี่ไงครับบันได แล้วออกได้ไหม ออกได้แล้วครับ เย่ ผ่านแล้ว ไหนหนึ่ง ผ่านคืนแรกแล้ว ทำได้ครับ อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นเหมือนแบบได้แต้มอะไรเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้นมั้ง โอเค โอเค ผมก็อ่านไม่รู้ โอ้ ไม่ใช่ demo แน่เลย เนี่ยครับ มันเริ่มได้ night สองต่อได้ เอาไหม ผมตัดสินใจได้แล้วครับ night สองเนี่ย ผมขออนุญาตพักไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าผมจะอยากเล่นต่ออยู่ไหม ก็ขออนุญาตไปคิดดูก่อนนะครับ ก็คลิปหน้าอาจจะมีเกมนี้ หรือไม่มีเกมนี้อีกแล้วก็ได้นะครับ ก็เอาที่ผมอยากจะมาเล่นแล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมจนผมผ่านไนท์หนึ่งมาได้นะครับ ก็ที่ผมไม่ค่อยอยากเล่นแล้วเนี่ย คือมัน มันค่อนข้างที่จะยากนะครับ แล้วค่อนข้างที่จะเล่นลำบาก พอสมควรด้วยนะครับ ลำบากที่ว่านี้ไม่ใช่อะไรนะ คือมันน่ากลัวนะครับ คือใจผมอาจจะไม่แข็งพอขนาดนั้นนะครับ ก็นะ เดี๋ยวขอไปอนุญาตขออนุญาตไปคิดอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ